อ่ะต่อไปครับ ข้อยี่สิบเจ็ดครับข้อยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นข้อสอบจำได้แม่นเลยเป็นข้อสอบปีล่าสุดครับของข้อสอบเข้านะม หนึ่งนะครับห้องกิฟเต้ของศูนย์กุหลาบครับข้อนี้ ข้อนี้ปีล่าสุดเลยนะครับให้ A ให้ B ให้ C มา ถามว่าไอ้ก้อนมือมาก้อนเนี้ย มีค่าเท่าไหร่ บางคนนะครับซื่อ ไปนั่งแทนตรงๆ แทนแทนแทนแล้วมานั่งมาบวกกันทีละอัน ถามว่าได้ไหม ได้แต่ช้ามากแต่ครูใช้หลักการจัดรูปครับ ใช้ความรู้เยอะหน่อยแต่จะคิดเลขไม่เยอะเท่านั้นไม่เยอะเท่าคิดตรงๆนะครับอ่ะมาดูครับก่อนอื่นเลยอ่ะจากโจทย์หนึ่ง บวก A ขอเขียนนิดนึง นะครับแล้วก็ สอง บี สองคูณ B ครูไม่คูณเลขนะครูเขียนติดไว้แค่นี้ นี่คือสองคูณ B คาไว้แค่นี้ ต่อไปครับสามคูณ C C คือสาม สาม สามอ่ะครูคาไว้แค่นี้ แล้วก็สองคูณ A คูณ B เอ่อครูคาไว้แค่นี้เหมือนกัน นะครับสองคูณ A คูณ B โอ้ยาวเลยข้อนี้ ขอขยับรอก่อนเลย มันยาวมันยาว แล้วก็สามคูณ A คูณ C สามคูณ A นะครับแล้วคูณ C เอาลายมือครูไปแล้ว หกคูณ B คูณ C หกคูณ B คูณ C และสุดท้ายครับ เดี๋ยวครูเดี๋ยวครูย่อตอนหลังหกคูณ A B C A นะครับ B แล้วก็ C อ่ะประมาณนี้นิดนึงครับโอเคประมาณนี้ คราวนี้คุณจะมีการ จัดกลุ่มครับในการบวก ในการบวกนะครับ อ่าโอเคนะครับทันไหมทันไหม มาจัดกลุ่มกันกลุ่มแรกครับตัวนี้ ได้ หนึ่งพัน แน่นอนเขียนล้อไปก่อนเลยเลขง่ายๆกลมๆอ่ะ หนึ่งพัน ต่อไปครับต่อไปครับ เดี๋ยวขอยกมานั่งหน่อย ต่อไปครับครูจัดกลุ่มต่อครูขอจัดกลุ่ม อันไหนอันไหนดีอะ กลุ่มนี้ นะครับกับ กับ โอ้กับกลุ่มนี้ อ่ะฟังตามคุณนะทุกคนนะอย่าเพิ่งงงนะครับ ตรงนี้นะครับจับคู่บวกกันกันก่อน สองเท่าของหกร้อยหกสิบหก บวกกับสองเท่าของไอ้ก้อนนี้ เรามองตัวเนี้ย มองตัวเนี้ย เป็นก้อนเดียวกัน แล้วใช้หลักการดึงตัวคูณร่วม งงไหมครับ งงไหมครับ ดูตามคุณนะ มองตัวนี้เป็นก้อนเดียวกัน แล้วเราดึงตัวคูณร่วม ออกมาข้างนอก ดึงออกมามันจะเหลือหนึ่งถูกไหม ดึงออกมามาเหลือเก้าเก้าเก้า โอเคนะครับแสดงว่าไอ้สองก้อนเนี่ยเอามารวมกันน่ะ มันจะกลายเป็น หนึ่งพัน เท่า ของไอ้นี่ครับ โอเคไหมครับ นะครับ อ่ะขอเขียนนะ มันจะกลายเป็น หนึ่งพัน เท่า ของไอ้สองคูณกับหก หก หก นะนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บต่อไป ใช้สีเขียวเอาตรงนี้ เอาก้อนนี้ นะครับก้อนนี้ ไปรวมกับก้อนนี้ อ่านะครับเฮ้ยหลักการเดิมครับ ไหนเราบอกคุณหน่อยสิอันนี้บวกกันนะมันกลายเป็นเท่าไหร่ครับ คล้ายๆเหมือนไอ้สีส้มไอ้สีเหลืองเมื่อกี้ งงไหมงงไหม อันนี้รวมกัน เป็นเท่าไหร่ ดึงตัวคูณร่วม เหมือนเดิม ออกมาข้างนอก เยี่ยมมากครับถูกก็แหละนะครับก็คือ หนึ่งพัน เท่าของสามคูณกับสามร้อยสามสิบสาม เห็นไหมดึงมาตัวนี้จะเหลือหนึ่ง ดึงออกมาจะเหลือเก้าเก้าเก้า เห็นไหมครับกลายเป็น หนึ่งพัน เท่าของไอ้ก้อนนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับเป็น หนึ่งพัน เท่านะครับของสามคูณกับสามร้อยสามสิบสาม อ่าเห็นไหมว่ามันใช้หลักการในการมองเอ่อ เยอะหน่อยแต่การคิดเลขนี่แทบไม่คิดอะไรมากมายเลย นะครับและต่อไปครับต่อไปเอาสองก้อนสุดท้ายครับเอามารวมกันเอาสีม่วงกันนะ ตรงนี้ครับ อ่ะเอามารวมกัน เดาซิรวมกันได้อะไรครับ อ่ะเดาซิได้อะไรครับ หลักการเดิมครับดึงตัวคูณร่วมดึงตัวคูณร่วม มัน อ่าหนึ่งพันเท่าของ หกคูณหก หก หกคูณสาม สาม สามเยี่ยมมากครับ นี่คือหลักการในการสังเกตนะครับอ่ะคราวนี้โอเคนะ ทุกก้อนที่เราทำมา มี หนึ่งพัน เป็นตัวคูณร่วมหมดเลย ดึง หนึ่งพัน ครับออกมานอกวงเล็บ นะครับ พื้นที่ให้มันน้อยมากเลยครู ดึง หนึ่งพัน ครับออกมานอกวงเล็บ ก้อนแรกดึงไปเหลือหนึ่ง นะครับก้อนที่สองดึงไปเหลือสองคูณหก หก หก นะก้อนที่สามดึง หนึ่งพัน ออกไปจะเหลือเป็นสามคูณกับสาม สาม สาม นะครับก้อนที่ดึง หนึ่งพัน ออกไปจะเหลือเป็น หกคูณกับ หก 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 แล้วคูณกับสาม สาม สาม อ่ะขอใช้ก้ามปูจะได้แตกต่างกันนิดนึง เอาแค่นี้ก่อน ไหนตรงนี้ใครเข้าใจครับ อ่ายกมือเข้าใจนะนะนะครับ เราใช้หลักอ่าโอเคนะครับนะ ถ้าใครงงไงเดี๋ยวลองมาดูซ้ำหรือว่าทักถามได้เลยเดี๋ยวครูบอกให้เลยนะครับเห็นไหมว่าจากโจทย์ครูแทนค่าก่อนแล้วกันนะ แทนค่าก่อนแล้วก็มีการจัดกลุ่มให้กลายเป็น หนึ่งพัน เลขกลมๆเนี่ย เป็น หนึ่งพัน เท่าเห็นไหมเป็น หนึ่งพัน เท่าของอะไรบางอย่างนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน นะเสร็จปุ๊บดึง หนึ่งพัน เท่าออกมานอกวงเล็บจะเหลือตัวนี้ เริ่มกระชับลงแล้ว และทำต่อเช่นเดิมครับ ตัวครับครูจับกลุ่มเหมือนเดิมต่ออ่ะจับกลุ่มมา เอาสีน้ำเงินบ้าง ครูเอาหนึ่งตัวนี้ ไปรวมกับตรงนี้ครับ ได้อะไรครับมองง่ายๆบวกกันได้อะไร บวกกันได้อะไร ได้ หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพัน พอดีเป๊ะเลยจริงไหมครับ ต่อไปนะครับ เอาสีเขียวเข้มอ่าตรงนี้ เอามารวมกัน อ่าอู้แต่ว่ามัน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 มองยากอยู่นะใช่ไหมมองยากอยู่นะ ตัวนี้เอามารวมกัน ดึงสังเกตนะครับ เอ่อขอเขียนใหม่นิดนึงจะได้ไม่งง ไอ้ก้อนนี้นะครับ ขอ copy ตามเข้ามาตรงนี้ ก็คือสองคูณกับหก หก หก นะครับ เฮ้ยไอ้หก หกเนี่ยคือตัวนี้ใช่ไหม แต่ไอ้สองเนี่ย หกเกิดจากสองคูณสาม แล้วเอาสามไปแปะตรงนี้ครับ กลายเป็น เออกลายเป็นเก้าเก้าเก้าตรงนี้ มองง่ายๆก่อนเราจัดรูปนิดนึงก่อน เห็นไหมว่าข้อนี้มันมองยากแต่มันคิดเลขไม่ใช่การคิดเลขเลยครู คือเลขครูยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> เตรียมเตรียมรอแล้วเนี่ยอ่ะเสร็จปุ๊บเอาตรงนี้ครับมารวมร่างกันครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมทำแบบข้างบนเมื่อกี้ ไหนได้อะไรลองบอกคุณหน่อยสิ ใช่ครับจะกลายเป็น หนึ่งพัน เท่านะครับเหมือนเดิมนะครับคูณกับสองแล้วก็หก หก หก แนวคิดเดิมเหมือนเหมือนตัวข้างบนอะไรประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย โอเคนะครับอ้าวยังไม่จบยังไม่จบแต่ใกล้แล้ว พื้นที่ครูไม่พอขอขอลืบนี้จะเสร็จแล้ว นะครับและต่อไปครับเอาพวกนี้ครับ เออตรงๆเลยได้ไหม ตรง อ่าดึงต่อทีใช่ไหมเพราะจะมีจะมีหนึ่งพันอยู่ใช่ไหมตอนนี้คุณเริ่มตาลายแล้วขอเขียนใหม่ดีกว่า นะครับเราเหลือ หนึ่งพัน อยู่แล้วก็คูณกับ หนึ่งพัน บวกกับ หนึ่งพัน เท่าใช่ไหมของสองคูณหก หก หก อ่ะจะเหลือแค่นี้ครับ แล้วก็ดึงตัวคูณร่วมต่ออีกครั้งหนึ่งก็ได้ อีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ครูคิดว่าน่าจะตรงๆก็น่าจะง่ายแล้วนะจริงๆแล้วมันก็ง่ายแล้วนะ นะครับ อืม มันก็ได้แหละตรงๆดีกว่าอย่าดึงตัวคูณร่วมเลยมันดูเสียเวลา เนี่ย ตรงๆเลยเนี่ยคูณกันแล้วคูณ หนึ่งพัน แล้วบวกแล้วคูณเติมศูนย์สามตัวก็เสร็จแล้ว ดูง่ายกว่าครับถ้าเราไปดึงต่อนี่อาจจะเสียเวลานานไปนิดนึงแต่ว่าก็ทำได้นะ อ่ะทุกคนครับ ในวงเล็บนี้มีค่าเท่าไหร่ ในวงเล็บ ตรงนี้เท่าไหร่บอกคุณหน่อยสิ ไหนไหนน้องต้นน้องต้นกล้าโชว์มาเมื่อกี้มองไม่ทัน นะครับ <laughs> อ่า โอเคครับทุกคนครับตรงนี้เราเอ่อคูณแล้วเราก็บวก หนึ่งพัน ด้วยนะ มันจะกลายเป็นนะครับหนึ่ง สาม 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 แล้วศูนย์อีกสามตัว อ่าโอเค แล้วคูณ หนึ่งพัน ต่ออีกทีนึง เดี๋ยวครูย่อให้ ก็เติมศูนย์เพิ่มไปอีกสามตัวครับ กลายเป็นหกตัวครับคำตอบตอบ หนึ่งพัน ล้านกว่าๆนั่นเองครับ อ่าโอเคนะครับ เข้าใจไหม ถ้าคิดตรงๆเลยเนี่ยจากตัวโจทย์เนี่ย เอาตรงๆมาเลย ทำแบบนี้ตรงๆเลยมันมันช้ามากมันช้ามาก เราใช้การสังเกตก่อนดึงตัวคูณร่วม และจัดรูปมาจะเหลือแค่นี้แล้ว คิดตรงๆตรงนี้ก็ได้ครับง่ายดี นะครับจะดึงต่อก็ได้นะแต่มันไม่เอาแล้วพอละเสียเวลาละเราดึงไปเยอะละแค่นี้ง่ายละง่ายละ โอเคนะครับ